พอผมไปปรึกษาหลายๆคลินิกเขาบอกว่าเขาไม่รับแก้แล้ว ผมไปเกาหลีมาสองครั้งก็พังสองครั้ง
เออแล้ว
ทำบาปอะไรมาวะ
ปัญหาของคุณภัคหลักๆมันมีอะไรบ้างครับผม
โอ้เยอะเหมือนกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดของ Cosmetica Clinic นะครับผม ขอเสียงปรบมือหน่อย <laughs> วันนี้นะครับผมเทคนะครับ ยานนท์ไทยสนที่เนนก็รับบทเป็นพิธีกรเหมือนเดิม วันนี้เราจะมาพูดถึงการทำจมูกแบบ Open Full นะครับผม การทำจมูกแบบเปิดแบบเต็มออปชันนั่นเองนะครับผม และแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับก็คือคุณภัค ซึ่งคุณภัคเนี่ยเป็นทั้งนายแบบ เป็นทั้งนักแสดงอิสระเลยนะครับ มีละครแล้วก็มีงานแสดงมากมายเลยนะครับผม แล้วก็คุณภัคเนี่ยยังเป็นเคส ซี เอส อาร์ ของทางคลินิกด้วย เพราะว่าคุณภัคเนี่ยทำจมูกมาด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะครับผม ทำทั้งในประเทศไทยทั้งต่างประเทศก็มีนะครับ แล้วกลับมาทำที่ไทยอีกนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าคุณภัคเนี่ยจมูกเนี่ยมีปัญหาในเรื่องรูจมูกค่อนข้างเยอะมากนะครับผม แล้วก็ทำให้เคสเนี้ยค่อนข้างเป็นเคสที่ยากนะครับ แล้วก็ไปที่ไหนเนี่ยก็ไม่มีใครรับนะครับผม เราเลยได้คุณภัคเลยได้เข้ามาพูดคุยกับคุณหมอเฟยที่ Cosmetica Clinic นะครับ แล้วเดี๋ยวเราขอเชิญคุณภัคเลยเพื่อมาบอกเล่าประสบการณ์ว่า ประสบการณ์เป็นยังไงบ้างสำหรับการทำจมูกครั้งนี้ไปนะครับ ขอเสียงตบมือให้กับแขกรับเชิญเราหน่อยนะครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าให้ให้คุณภัคแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ผมภัค ปภังกร สกุลทรงนะครับ
สามารถติดตามได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ก็สามารถติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Instagram นะครับ ภัค underscore ปภังกรนะครับอ่า TikTok นะครับ ก็จะเป็น พี เอส underscore ภัค แล้วก็ Facebook นะครับ ก็จะเป็นปภังกรสกุลทรงครับผม
อืม เออ เสียงตบมืออีกรอบหนึ่ง
<laughs> เย
คือต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะเทคกับภัคเนี่ยเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยมหาลัยแล้วอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างสนิทกันแล้วก็เราเห็นกันมาทุกทุกเวอร์ชันแล้ว
้ ใช่ครับ ไม่เทคจะเห็นตั้งแต่หน้าแรก
แล้ว
เวอร์ชันหน้าแรก
เออเห็นมาทุก ทุกเวอร์ชันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
งั้นย้อนกลับไปคำถามดีกว่าว่าตอนนั้นเนี่ยที่ตัดสินใจครั้งแรกเลยเสริมจมูกครั้งแรกเลยทำไมถึงคิดจะทำ
เพราะเพื่อน
<laughs> ก็คืออยู่ด้วยกันยุกัน
ก่อน ใช่ ก็คือตอนแรกอ่ะที่จะทำจมูกเพราะว่าจะทำงานแล้วเทคก็บอกว่าทำเลยทำเลยเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปทำพอไปถึงที่คลินิกก็ยังไม่ได้อะไรกันเลยบอกเดี๋ยวเข้าไปเทคเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ก็อยู่อยู่เพื่อน
ยุเพื่อนแล้วก็เข้าไปหาหมอยังถามหมอว่าจับจับดูไม่มีการพูดอะไรนะ
อืม ก็ทำได้
ปักเข็มลงอย่างนี้เลย
ใช่คือคือต้องบอกก่อนว่าจริงๆภัคอะเดิมทีเป็นคนมีจมูกอยู่แล้วแต่แค่ไม่มีปลายแล้วก็รู้สึกว่าปลายใหญ่ๆเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำไปอะเวลารับงานแสดงจะได้ดูมีมิติมากขึ้นเข้าเข้ากล้องแล้วจะหล่อขึ้นก็เลยตอนนั้นเชียร์ให้เพื่อนทำเลยเนาะ
มีจมูกอยู่แล้วแต่ว่า ใช่ อ่ะฮะ มีมิติขึ้น ใช่ ก็เลยไปทำก็ครั้งแรกก็ยังไม่ได้อะไรมากมายครับทำออกมาก็ ไม่ไม่ประสบผลสำเร็จเพราะว่าเราเป็นคนที่เนื้อจมูกน้อยใช่ไหมครับแล้วก็เป็นครั้งแรกเราก็ไม่ได้มีการศึกษาเอ้ยไม่ได้เรียกว่าการศึกษาหาข้อมูลมาก่อนอะไรเงี้ยคือแบบอยากทำก็คือเข้าไปทำเลยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ปรึกษาอะไรกันอะไรเงี้ยพอทำออกมาปุ๊บมีปัญหาที่สันดั้งครับผมสันดั้งจะเวลาเราออกแดดอย่างเงี้ยมันจะเป็นเหมือนสีส้ม
ไม่ได้การมีการหาข้อมูล เออ มันเป็นแดงๆบางๆ
แดงๆบางๆเลยแล้วก็ตรงปลายก็เป็นสีขาวๆเหมือนมันจะทะลุอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้
ต้องมีครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
อ่า ต้องมีครั้งที่สอง
พอครั้งที่สองก็ไปทำมาแล้วก็ประสบผลไม่สำเร็จมันทำออกมาแล้วมันสั้น
อ่า มันสั้นเกินไปจากเดิม
มันสั้นเกินไปมันเหมือนจมูกหมูนะครับแล้วก็เป็นเป็นปลายแหลมขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
ก็พบปัญหาเดิมก็คืออ่ามันเป็นสีส้มอีกแล้ว
อืม มันบาง มันบาง
บางๆเหมือนมันจะทะลุ
อืม ใช่
เราก็เลยไปแก้ครั้งที่สามอีกครั้งนี้ก็มีการตัดปีกขึ้นมา
อืม อันนี้คือครั้งที่สามแล้ว เริ่มมีตัดปีกใช่ไหม
เห็นไหม ทุกคนจะเห็นข้างข้างข้างๆก็จะแบบเป็นแบนๆเหมือนเหมือนจมูกหมู
มันจะเป็นสามเหลี่ยมนิดนึง อ่าตรง
อืม
ตรง ตรง ตรงปีกตรงนี้ ตรงปีกจมูกตรงนี้จะเป็นสามเหลี่ยม
ใช่
รอบที่สี่รอบที่สี่ตรงเอกมัยเออ
ดีอย่างนี้เหรอวะ เออ
เราอยู่ เราอยู่ด้วยอ่าก็อันนั้นเริ่มเป็นแบบเทคนิค semi แล้ว
ใช่ ใช่ใช่
อ่า เริ่มเป็นเทคนิค semi แต่ใส่ซิลิโคนอย่างเดียวเนาะ
เอาที่สี่เหมือนกัน อันนี้ห้าเนี่ย
อันนี้ก็คืออันที่ห้า อันนี้คือเกาหลีใหญ่
ไปเกาหลีแล้ว
ครั้งที่หกก็ยังเกาหลีอยู่
ใช่
ตอน ตอนที่ประกวดในแบบ
ใช่ยังเกาหลีอยู่เหมือนกันผมผมไปเกาหลีมาสองครั้งก็พังสองครั้งแต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่โรงพยาบาลหรือว่าคุณหมอหรืออะไร
อืม
ใดๆก็แล้วแต่หรือว่าดวงผมอาจจะไม่โชคดีเหมือนคนอื่นก็ได้
ท้ายที่สุด ก็อันนี้หลังทำได้
ตัดแต่งปีกจมูกเหมือนกัน
อืม ก็น่าจะเป็นแบบทำให้พังขึ้นไปอีก
อ่าพังขึ้นไปอีกไหมมันก็ประมาณ
ที่เราพังหนักๆเลยก็คือที่เกาหลีทั้งสองรอบ
ที่เกาหลีคือพังหนักใช่
ทำให้พังหนัก ต้องให้เพื่อนๆทำความเข้าใจก่อนว่า คือด้วยเคสของภัคเนี่ยมันเป็นปัญหาที่หนักเนาะ มันเป็นปัญหาโครงสร้างที่หนัก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ไขอ่ะมันก็ยากจริงๆ เราอาจจะเขาเรียกอะไรอ่ะขาดการศึกษามากันตั้งแต่แรกเนาะ ในการตัดสินใจที่จะทำศัลยกรรม
ใช่
อาจจะแบบ
ซึ่ง
ความรู้ตอนนั้นเราก็ไม่ได้เยอะ พอมันเริ่มเริ่มทำไปเรื่อยๆ
อืม
มันก็เลยเริ่มพัง
และเขาเรียกว่าอะไรนะด้วยนวัตกรรมของการทำจมูกในสมัยก่อนอ่ะมันไม่ได้ดีเหมือนตอนนี้ปัจจุบันพอผมไปปรึกษาหลายๆคลินิกเขาบอกว่าเขาไม่รับแก้แล้วเพราะว่ามาจากโรงพยาบาลที่ใหญ่แล้วแล้วจมูกมันเป็นแบบนี้เขาก็ไม่รับแก้เลย
อืม อืม อืม
ใช่
ก็ไปอยู่หลายที่ใช่ไหม
ใช่ไปถามหลายที่ปรึกษาหลายที่เขาก็ไม่รับแก้เพราะมันเป็นเคสใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ยจนมาได้ที่นี่แล้วก็มาแบบได้มารักษาที่นี่มากกว่า
อืม นั้นเดี๋ยวเราพูดคุยพอหอมปากหอมคอแล้ว เดี๋ยวขอเชิญคุณหมอเฟยดีกว่า
ฮะ
ที่เป็นคุณหมอเจ้าของเคสเนี่ย มาอธิบายว่าที่ทำไปตอนนั้นอ่ะมีปัญหาอะไรบ้าง และก็คุณหมอแก้ไขยังไงบ้าง
ใช่
ขอเสียงให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตบมือให้กับคุณหมอเฟยหน่อยครับ ขอเชิญคุณหมอเลยครับ
นี
โอ่เค
โอเค คุณหมอ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีคั
สุดหล่อของเรา
บ
รับ อ่ะ
ให้ให้คุณหมอแนะนำตัว <laughs> ให้คุณหมอแนะนำตัวเองนิดหนึ่งครับผม
อ่ะ ไหนกล้องอยู่ไหนกล้องนี้เนาะโอเคสวัสดีครับอ่าหมอเฟยนะครับนายแพทย์ศิวคุปต์ตติภพรัตนกุลนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของใบหน้าแล้วก็เรือนร่าง
กล้องนี้ครับมีหลายกล้องมีหลาย อ่า
อ่า
โอเคครับผมหรือเรียกกันสั้นๆว่าพี่หมอเฟยนะครับผมอ่า
อ่าครับ
ตอนนั้นนะครับคุณหมอที่คุณภัคเนี่ยเข้ามาปรึกษาตอนแรกเลยที่หมอวิเคราะห์เนี่ยปัญหาของคุณภัคหลักๆมันมีอะไรบ้างครับผม
อืม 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 โอ้เยอะเหมือนกันก็เขาเรียกว่าเป็นจมูกผิดรูปเนาะหรือว่าเป็นอ่าเป็น deformity อย่างหนึ่งก็คือมีเรื่องของรูจมูกที่ผิดรูปละอันแรกนะครับเรื่องที่สองก็คือเป็นเรื่องของสันจมูกที่เริ่มผิดรูปแล้วก็มีแกนหรือว่าเขาเรียกว่าแผงกั้นจมูกเนาะหรือว่า septum อ่ามีการเบี้ยวเอียง
เบี้ยวใช่
นี่นะครับเดี๋ยวเปิดรูปให้ดูเนาะ
อ่า นี่
ใช่ไหมครับ
ปัญหาหลักเลยก็คือเรื่องของรูจมูกนะฮะรูจมูกผิดรูปก็คือพอพอเป็นหน้าตรงเราถ่ายหน้าตรงแล้วก็จะเห็นว่ามันแบบไม่ปกติอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของน่าจะเป็นเรื่องแรกเลยเนาะที่ของน้องภัคที่ที่ที่ไม่มั่นใจ
ใช่
อืม
เพราะว่าด้วยอาชีพหน้าที่การงานเนี่ยก็คือมันต้องใช้หน้าตาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นหน้าตรงอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดูมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นอย่างแรกเลยก็คือรูจมูกอันเนี้ยก็
เอาแฟ้มมาเลยก็ได้ นี่เรา เราให้ดูแฟ้มคนไข้เลยว่าเฮ้ยมารักษาจริงๆ
<laughs> ใช่ก็คือเรื่องแรกเลยเป็นเรื่องของรูจมูกนะครับงั้นเรื่องอ่าที่หมอคอยเขาเรียกว่า concern เรื่องแรกเลยก็คือเราต้องแก้รูจมูกให้ให้ใกล้เคียงกับปกติมากที่สุดอันนี้คือเรื่องแรกเนาะ
อืม อันนี้คือภาพจริงเลยนะครับที่วันนั้นมา consult อ่าคุณหมอเป็นคนแบบอธิบายทั้งหมดวาดแล้วก็ดีไซน์ทั้งหมดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงนะให้คุณหมออธิบายเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งครับตอนนั้นที่คุณหมอเลือก
อ่า อ่าฮะก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือเนื่องจากคนไข้ต้องใช้หน้าตาเพราะฉะนั้นหน้าหน้าตรงมันต้องดูปกติที่สุดนั้นเรื่องแรกที่เราต้องแก้ก็คือเรื่องของรูจมูกต้องเป็นปกติมากที่สุดเนาะส่วนเรื่องที่สองก็อาจจะเป็นเรื่องของสันจมูกอ่าสันจมูกก็คือ
เอากล้องเข้าใกล้
เราก็ต้องทำให้มันอ่าโด่งขึ้นแล้วก็สูงแล้วก็สวยขึ้นนะฮะแล้วก็อย่างที่สามก็น่าจะเป็นเรื่องของข้างในแหละก็คือคนไข้มีเรื่องของหายใจไม่ออกข้างหนึ่ง
ครับ
นะน่าจะเกิดจาก septum หรือว่าแผงกั้นจมูกมันเบี้ยวเอียงไปอันนี้เราก็แก้เป็นอันที่สามแล้วอย่างเคสนี้เนี่ยมันก็เนื่องจากว่าทำศัลยกรรมมาหลายรอบละอันก็ที่หมอก็เลยตัดสินใจใช้เป็นกระดูกซี่โครงทั้งหมดนะเพื่อที่จะทำให้เขาเรียกว่าไม่เสี่ยงต่อการอักเสบนะเพราะให้ให้ให้มันอักเสบน้อยที่สุดเนาะแล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการเบี้ยวเอียงเอ้ยเสี่ยงต่อการทะลุลักษณะอย่างนี้
อืม เท่ากับตอนตอนนี้จมูกของคุณภัคเนี่ยก็คือไม่มีซิลิโคนเลย
ไม่มีซิลิโคนเลย
แล้วก็จะได้แก้ไขปัญหาในเรื่องที่ตอนแรกรู้สึกว่าสันบางมาตลอดแล้วมันเห็นส้มๆเนาะตอน
อ่า
ใช่
นี้ดีขึ้นไหมครับเรื่องนั้น
ดีขึ้นมากเลยครับผม
อันนี้เดี๋ยวขอให้ดูภาพ ซี ที สแกนนะครับก็จะเห็นว่ามันเอียง
อันนี้จะเป็น Gore-Tex
อ่า
อ่าเป็นก้อนเห็น
อันนี้มีการใส่
มัน
Gore-Tex เข้าไปนะครับข้อ Gore-Tex มันก็แบบหลายๆคนไม่รู้จัก Gore-Tex เนี่ยเป็นวัสดุที่เกาหลีใช้มานานละมันก็มันก็มีข้อดีก็คือมันใส่เข้าไปแล้วมันก็จะยึดติดแน่นดีแต่ข้อเสียก็คือมันมีการสลายตัวด้วยมันมีการทรุดตัวลงแรกๆอาจจะดูโด่งแต่หลังๆก็อาจจะเริ่มเริ่มฟีบลงปกติก็จะอย่างเคสอย่างเงี้ยแหละครับก็จะมีการ touch up กันเรื่อยๆเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะทำสมบูรณ์แบบภายในครั้งเดียว
อืม
นะเพราะว่ามัน
ก็ต้องรอเนื้อเยื่อมันสร้าง
ใช่ใช่แต่ที่บอกว่ามันโอเคมากเลยนะอันนี้เพิ่งเพิ่งมาเห็นเคสอะไรกัน
ก็คืออธิบายแบบ
เออ
อธิบายแบบภาษาชาวบ้านนะครับก็คือผิวหนังเราเนี่ยมันเนื่องจากของคุณภัคอะถูกทำลายไปหลายครั้งแล้วอย่างเงี้ยครับผมปัญหาที่คุณหมอแก้ไขเนี่ยในในในครั้งนี้ครั้งที่แปดเนี่ยก็คือเน้นแก้การรักษาการหายใจแล้วก็เป็น
อืม อืม
ใช่
โครงสร้างนะครับผมแล้วก็
อืม
สร้างใหม่
ทำสันจมูกให้มันโอเคคราวเนี้ยมันก็จะเหลือเขาเรียกว่า soft tissue หรือว่าผิวหนังเนื้อเยื่อเราที่มันยังมีความยืดหยุ่น
อืม อืม
ของการหายของแผลทำให้อาจจะต้องมีการมาตกแต่งในรอบสองหรือรอบสามเพื่อทำให้ท้ายทั้งหมดเนี่ย
อืม
finally คือดู ร้อยเปอร์เซ็นต์มากขึ้น
ดูละ
ใช่
ใช่ไหมครับอืม
แต่การ touch up ก็ไม่ได้ทำเหมือนเดิมละก็คือเหมือนแค่แบบตกแต่งเล็กๆน้อยๆในเป็น
ก็จะเป็นผ่าตัดเล็กๆแล้ว
อ่าเป็นลักษณะเป็น detail เล็กๆอย่างเงี้ย
ปัญหาเรื่องรูจมูกด้านล่าง มีแฟนคลับอยากเห็นรูจมูกก่อนแล้วก็หลัง
โอเค
เออ
สดๆเลยตอนนี้
ก่อนและหลัง
อ่า
ก่อนก่อนอันนี้
อ่ะบางคนอาจจะไม่ว้าวเพราะว่าดูหน้าตรงมันเฉยๆไง
อ่
อ่า
อ่
า
ดูนะตรง
า
อันนี้ก่อนครับ
อันนี้อันนี้ก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูหลังกันเลยเนาะมา
อันนี้หลังครับผม
นี่มันมีความตรงขึ้นนะคะ
อ่า
ใช
จากจากต่อนแรกที่คุณภัคบอกว่าเป็นยังไงนะคะ
มันเบี้ยวครับเห็นไหมฮะทุกคนจะเห็นข้างนี้มันเบี้ยวลงไหมครับผมเป็นมัน่มันแหว่งลง
มันเบี้ยวแบบนี้เลย ใช อือหือ
แล้วข้างนี้ก็ดีขึ้นมาเลย
ดีขึ้นมาดูเท่ากันมากขึ้นนะคะตอนนี้โอเคได้เห็นกันแล้วเนาะสำหรับ
ใช่ เห็นแล้วนะทำอย่างนี้เลยนะเทียบให้อย่างนี้เลยฮะ
ต้องบอกก่อนว่า
อ่าฮะนี
เออ่
<laughs>
่
เอ
แบบนี้เลยเปลี่ยนไม่เปลี่ยนคะเออ
อ
แต่สำหรับเทคเนี่ยที่เห็นภัคอยู่เป็นประจำเนาะเพราะเพราะเราแบบเออมีไปเที่ยวด้วยกันอะไรกันบ่อยเนี่ยคือสำหรับเทคเทครู้สึกว่าหน้าตรงก็ดีขึ้นด้วยเพราะว่า
ดีขึ้นมาก อ่า อ่า อ่าดูหน้าทรง
บาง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 มุมเวลาจังหวะหันซ้ายหันขวาเนี่ยจะเห็นเลยว่าข้างหนึ่งเนี่ยปีกข้างเนี้ย
อืม อืม
มันจะย้วยลง
มันจะลังและอีกข้างหนึ่งมันจะย้วยลงมันจะทำให้เหมือนจมูกมันมันบิดอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยพอมองหน้าตรงเนี่ยก็คือแทบจะไม่ดูไม่ออกก็อาจจะมีเงยเงยหน้าก็อาจจะยังรู้ว่าเฮ้ยมันมันแตก
อืม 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 ใช่ อืม
มันยังแตกต่าง
ต่าง
นิด
กัน
กันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
หน่อย แต่จริงๆน้องเขาแบบใช้หน้าตรงมากกว่านะเมื่อก่อนคือหน้าตรงก็ไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้เลยนะตรงไม่ได้ต้องเบี่ยงอย่างเดียว
เข้าใจอารมณ์เลย
เออ
เบี่ยงข้างอย่างเดียวครับ
เพราะอ่ามันหน้าตรงไม่ได้เลยเข้าใจเพราะว่ารูไม่เท่ากันแต่ทีเนี้ยพอเราแก้ปุ๊บเนี่ยบอกว่าหน้าตรงโอเคลองลองเทียบได้ไหม
อืม
หน้าอันนี้อ่าหน้าตรงอ่ อ่าจะเห็นว่า
นี่ไหมครับ อันนี้ชัดๆอันนี้ชัดๆข้างเนี้ยข้างนี้มันจะล้างขึ้นไปเห็นไหมครับแล้วก็ข้างนี้มัน
อ่ะ รูจมูกเนี่ยมัน มัน
drop ลงมา
ใช
ลอง่ลอง
แฟนคลับบอกว่าสวยจริง
อืมเอ่อการตัดปีกจมูกเนี่ยมันจะมีบริเวณหนึ่งที่ตัดไม่ได้เลยนะเป็นบริเวณที่เป็นโค้งของข้างล่างของรูจมูกตรงนี้ เป็นช่วงที่แบบมันกำลังโค้งลงมา ถ้าเกิดตัดไปหรือว่าตัดไม่เป็นแล้วก็ตัดเยอะเกินไปเนี่ยในบริเวณที่โค้งเนี่ย โค้งไอ้ตรงเนี้ยนะครับตรงช่วงเนี้ยโค้ง
เห็นไหมครับ
เนาะปกติแล้วรูจมูกมันก็จะต้องเขาเรียกว่าจะต้องมีความโค้งตรงนี้ตรงข้างล่างตรงนี้ แต่ของอ่าถ้ามันเกิดการตัดตรงโค้งนี้ไปในอัตราส่วนที่ไม่เหมาะสมเนี่ยมันจะเกิดเป็นมุมแหลมลักษณะอย่างนี้ นะครับซึ่งบริเวณที่โค้งเนี่ยนะเขาเรียกว่าเป็น God given ก็คือพระเจ้าให้มา ถ้าหายไปแล้วก็คือไม่สามารถไม่สามารถที่จะกู้กลับได้ใช่แล้วมันแก้ยากมาก
หายไปเลย หายไปแล้วหายไปเลย
เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำให้ตรงแหลมๆเนี่ยเป็นโค้งขึ้นมาอันนี้เป็นจุดที่ยากที่สุดของของของปีกจมูกน้องพัก
อืม
อืม
ซึ่งต้องบอกเลยว่าไลน์นี้ได้ความรู้กันไปเยอะมากๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีคำถามก็ทักรีบทักเข้ามาถามเลยนะเพราะว่ายากมากกว่าจะดึงตัวคุณหมอเฟยเราเนี่ยมานั่งไลฟ์กันอย่างเงี้ย
ก็
บอกเลยว่ายากมากเพราะปกติ
ใช่
นะ
คิวเอ่อผ่าตัดก็ค่อนเยอะ
แน่นมาก
แน่น
อยู่แล้วนะครับผมอยากจะให้คุณภัคเนี่ยลองพูดถึงว่าหลังจากทำไปแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
โหความ
ที่ได้ทำไป
หลังจากที่ทำไปแล้วต้องบอกต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับผมเพราะว่าการทำงานกลับมาดีขึ้นมากแล้วก็ได้เขาเรียกว่าอะไรได้คำตอบรับและคำชื่นชมจากคนรอบข้างเยอะมากเลยครับว่าจมูกรอบเนี้ยดีมากๆเงี้ยครับผมผมว่าเรารู้สึกดีใจมากแล้วก็งานก็กลับมาดีขึ้นครับผม
อืม อ่า อืม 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 อืม
เหมือนเปลี่ยนชีวิตใหม่เนาะเหมือนแล้วก็เหมือนเปลี่ยนชีวิตใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้ ใช่ใช่ ใช่แล้วเวลาเราถ่ายหรือทำอะไรก็มั่นใจแล้วอยากจะเสยทางไหนก็เสยไปเลยตอนนี้ครับผม
อืม
ใช่
ให้คุณหมอให้คุณหมอกล่าวทิ้งท้ายหน่อยครับเชิญชวนเชิญชวน
ค่ะ
เอ่อเชิญชวนอะไรดีอ่ะ
เออ
บอกแฟนคลับหน่อยก็ได้ค่ะว่าแฟนคลับเข้ามาบอกเลยว่าเนี่ยคุณหมอทำจมูกพี่สวยขึ้นมาก
อืม
อาก็อ่าใครมีปัญหาเรื่องของอ่ารูจมูกนะครับหรือว่าเรื่องของจมูกที่ผิดรูปไปก็เข้ามาปรึกษาได้นะครับเพราะว่าที่หมอดูอ่าเขาเรียกว่า
อืม่
มีความชำนาญในเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะในเรื่องของจมูกที่มันผิดรูปเนาะ
อืม
อ่าซึ่งการรักษามันก็จะมีหลายระดับนะครับก็ลองมาคุยกันได้ที่หนึ่ง
อืม
แล้วก็อ่าใครที่จะตัดสินใจทำจมูกหรือว่าตัดปีกจมูกก็ต้องดูให้ดีๆนะครับเพราะว่าเรื่องอ่าทั้งจมูกเนี่ยสิ่งที่หายไปแล้วหายไปเลยคือปีกจมูกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดปีกจมูกเนี่ยสำคัญมาก
ใช่ครับ
อ่า
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับก็มีปัญหารู้สึกว่าเอ้ยมีปัญหาคล้ายๆกับพัดหรือว่ามีปัญหาที่มันหาทางออกไม่ได้แก้ไขไม่ได้เนี่ยสามารถทักเข้ามานะครับในแฟนเพจ Facebook เราก็ได้เข้ามาพูดคุยกันก่อนเข้าลองมาสอบถามกันก่อนหรือว่าอยากจะนัดทำคิวเข้ามาปรึกษาคุณหมอเฟยก็ได้นะครับผมยังไงครับคืนนี้นะครับก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับผมเกาหลีก็แค่ปากซอยนะครับฝากด้วยนะครับคอสเมติก้าครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
เค